ครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ2เฟส แปลงเป็นมอเตอร์3เฟส เราจะนับเอาตรงนี้นี่ ทั้งหมดนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วมารวมกัน แล้วก็มาหารเพื่อที่จะหา ต่อเฟส A เฟส B เฟส C ในจำนวนรอบ ครับตัวนี้ว่านับได้54รอบนะครับ แต่ว่าชุดนี้ลง2เส้นคู่ยาวตลอด54รอบหาร2ก็เท่ากับ27 27มี8ชุด1 2 3 4 5 6 7 8ข้างละ4ฮะ ได้216ทีนี้216เราก็ต้องหาร4หาร4ก็จะได้54รอบ แต่ต้องลง ครึ่งหนึ่งของ รอบมอเตอร์นะครับของตัวมอเตอร์ครึ่งหนึ่งก็คือ12 1 10 1 12นะครับ นี่ครับมาตรวจดูแล้วครับว่า ทองแดงไม่โผล่ที่รองกระดาษไม่โผล่ออกมานะครับ นี่มอเตอร์ปั๊มน้ำ1เฟสแปลงเป็น3เฟสเรียบร้อยแล้วนะครับนี่54รอบนะครับใช้ลวดเบอร์20นี่ครับบริเวณลวดใต้นี้ เราต้องสังเกตด้วยว่า มาชนกับฝาหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังมีพื้นที่เหลือนะครับนี่ มีพื้นที่เหลือแสดงว่าไม่ชนครับ ต้องสังเกตดูด้วยนะครับไม่ได้ลวดช็อตครับ